แจกสูตรวิธีทำบัวลอยกล้วยมะพร้าวอ่อนนะครับผมสูตรนี้ทำง่าย รสชาติออกมาก็หอมมันอร่อยมากๆเลยครับ เหมือนได้กินบัวลอยแล้วก็กล้วยบวชชีพร้อมกันเลยครับผมทำยังไงไปดูกันได้เลย ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเตรียมส่วนผสมในการทำเม็ดบัวลอยก่อนนะครับ สูตรวันนี้พี่บิ๊กจะใช้ แป้งขนมบัวลอย 1 ถุง 250 กรัม ตราเหรียญทองคู่ครับผมทำง่ายนะครับ ประหยัดเวลาไม่ต้องใช้แป้งหลายชนิดครับ แป้งเนี่ยนุ่มเหนียวหนึบหนับมากๆเลยนะครับ มีกลิ่นหอมของแป้งปั้นง่ายด้วยนะครับ แป้งตาเหรียญทองคู่เนี่ยยังมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งข้าวเหนียวด้วยนะครับ และแป้งอื่นๆด้วยนะครับผม ต่อมาก็เตรียมกล้วยน้ำว้านะครับ 300 กรัม และก็หัวกะทินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาขยำกล้วยให้เหลวเลยนะครับ ใส่หัวกะทิลงไปเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ขยำขยำบดๆนะครับผมให้กล้วยเหลวได้เลยครับ ใส่แป้งขนมบัวลอย ตราเหรียญทองคู่ 1 ถุงครับผม จะเห็นได้ว่าเนื้อแป้งเนี่ยขาวสะอาดแล้วก็ไร้สิ่งแปลกปลอมนะครับ จากนั้นก็นวดนวดผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยครับผม ถ้าเกิดว่าส่วนผสมยังไม่เข้ากันนะครับ เราก็ทยอยใส่หัวกะทิทีละเล็กทีละน้อยลงไปนะครับ จากนั้นก็นวดต่อไปได้เลยครับผม ถ้าส่วนผสมยังไม่จับตัวกันก็ให้ทยอยใส่หัวกะทิลงไปได้เลยครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับ พักไว้ก่อน 10 นาที ต่อมาก็โรยแป้งมันลงไปนะครับนำแป้งที่เรานวดไว้นะครับ มาครึ่งๆให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับนำมีดมาหั่นเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ หั่นให้ครบเลย ต่อมาเราก็จะนำเม็ดบัวลอยนะครับผมมาครึ่งๆให้เม็ดเนี่ยออกมารูปร่างสวยมากขึ้นนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ทำให้ครบเลยนำน้ำสะอาดมาต้มนะครับ ใช้ไฟกลางในการต้ม รอให้น้ำเดือดครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วก็เทเม็ดบัวลอยของเราลงไปเลย แยกแยกเม็ดบัวลอยให้กระจายออกจากกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะติดกันนะครับ จากนั้นก็ต้มต่อไปจนกว่าเม็ดบัวลอยของเราจะลอยขึ้นครับ เม็ดบัวลอยไหนที่สุกแล้วนะครับ ก็จะลอยขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เป็นที่มาของขนมบัวลอยนั่นเองครับ จากนั้นก็ต้มต่อเป็นเวลา 2 นาทีครับ นี่เลยนะครับ เม็ดบัวลอยของเรานะครับ รู้ได้เลยว่าเหนียวหนึบหนับมากๆเลยครับ ต่อมาก็นำมานอกกับน้ำเย็น 2 นาทีครับผม นี่เลยนะครับ เม็ดบัวลอยของเราก็สวยมากๆเลยครับ ต่อมาเราก็จะมาทำน้ำกะทิกันนะครับ เตรียมหัวกะทิ 400 มิลลิลิตรครับผม ตามด้วยใบเตย 2 ใบครับ เนื้อมะพร้าวตามใจชอบครับ เกลือป่น1ส่วน4ช้อนชา น้ำมะพร้าว 400 มิลลิลิตรครับผม แล้วก็น้ำตาลทราย 120 กรัมนะครับ ตั้งเตาใช้ไฟกลางนะครับผม ใส่หัวกะทิของเราลงไป ตามด้วยน้ำมะพร้าว น้ำตาลทราย เกลือป่น เนื้อมะพร้าวอ่อนตามใจชอบเลยครับ ใบเตย2ใบครับผม นั้นก็เคี่ยวไปเรื่อยนะครับ เคี่ยวให้น้ำตาลทรายละลายดีเลย และก็เคี่ยวให้กะทิเดือดครับผมเมื่อกะทิเดือดเราก็ปิดเตาลงได้เลยครับ ก็จะได้แล้วนะครับ น้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อนของเราครับ ตักเม็ดบัวลอยของเราลงไปเลย ราดด้วยน้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อนของเรานะครับ นี่เลยนะครับ พี่บิ๊กจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆเลยครับผม ก็จะได้แล้วนะครับ บัวลอยกล้วยมะพร้าวอ่อนของเราครับผม เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ รสชาติมีความหอมมันอร่อยมากๆเลยนะครับ เม็ดบัวลอยที่ทำจากแป้งบัวลอยตราเหรียญทองคู่นะครับ ก็เหนียวนุ่มหนึบหนับมากๆเลยครับผมอยากจะให้เพื่อนๆมากินด้วยกันมากๆเลยนะครับ ลองนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของเม็ดบัวลอยส่วนที่เหลือนะครับ ก็นำมาใส่กับน้ำราดกะทิมะพร้าวอ่อนได้เลยนะครับ อย่าลืมนำสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ